ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภารวยจ้า ค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาหาปู่เฒ่าเนาะค่ะเนาะค่ะมาตามหาแนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะ แอดได้ยินข่าวว่าปู่ฝันดีเนาะค่ะเนาะค่ะก็ได้มาตามต่อแนวทางตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ แอดสิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยจ้า
ค่ะเอานมัสการค่ะปู่
จ้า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 
ค่ะมาตามหาแนวทางดีๆไปฝากพี่น้องคือเก่าค่ะ
โอ้เมื่อกี้ถืออยู่บ่
เมื่อกี้นี่ว่าปู่บาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ใช่ว่า
<laughs>
เจ้าก็เลยอยู่เนาะ อันเขาฝันบ่คือหมู่ตัวเขาฝันว่า แต่งวดตอนที่16เนาะ
ค่ะ
แต่เขาพิเคราะห์ได้ละ
ค่ะ
ได้เลขแล้วได้พิเคราะห์ก็ได้แล้วเมื่อคืนนี้
อืม
แต่เขาบอกให้ฟังในฝันแต่ที่แรกว่า เด็กน้อย3คนตัวเท่ากันหมด
อืม
แม่ยางก่อน
เอาน้ำมัน
แม่ยางก่อน
กินกาแฟก่อน
เอาส่งไม่รู้เราไปส่งสู่กินไหม
เอ้ยบ่อยากบ่อยากปู่ <laughs>
อัน
ปู่เอาวะค่ะ
ไม่ หมอเดี๋ยวพอไรยังสิส่งหรอกว่า
ค่ะ
อัน แม่ยางก่อน แม่ยางกายข่อย
ค่ะ
นิดหน่อย3คน
อืม
อยู่ข้างหน้าข่อยเลยข่อยอยู่กลางนะ
ค่ะ
ข่อยเลยตีว่า371
อืม
374ข่อยตีให้ก่อนนะ
อืม อ้าวงวดนี้ล่ะสิได้บ่ล้างถ้วยแล้วเนาะปู่เนาะ
ได้
<laughs>
แต่ว่า ข่อยมาวิเคราะห์เมื่อคืนนี่โอ้ นี่มีบ่น้ำฮ้อนมีบ่
มีปู่มึง
นะ คือต่อมา ผู้ชาย3คน อยู่ข้างหน้าผู้ชาย3คน
อืม
กับข่อยก็อยู่กลาง กับ มียิ่งอยู่ท้าย
อืม
นี่ ก็เวอร์ที่ว่านั้นผู้ชาย3คนก็บอกอีกผู้ชาย3คนหายไปมันมียิ่งเป็นยังอยู่
อืม
ก็เลยตีเป็นคือเก่าเนาะ
อืม
ตีเป็นคือเอา3 371 374นะตี
อืม
หรือ381 384นะคนตี
อืม
แต่ว่า แต่ว่า คือตมาขอพี่ว่า คือตมามียิ่งยังก่อนพระ
อืม
มียิ่งยังก่อนพระยิ่งยังข้างหน้าพระนะ
ค่ะ
มียิ่งยังข้างหน้าพระพระยังอยู่ข้างหลังมันจะตีเป็นยังไง
ซี่ออกก่อนติปู่
47กับ48
อ่า
เออคอยตีเอ๊ะ
จ้ะ
คอยตี47กับ48
ย่างออกผู้หญิงย่างออกก่อนก็ต้องซี่ออกก่อนเนาะ
เออ เออ แล้ว47กับ48 แล้ว
แม่นอยู่ อืม
แต่ว่า นี่ละ47กับ48นี่นะ
ค่ะ
นภัส มาฝันเห็นเมียเก่า
อืม
เมียเก่าเขาอยู่ข้างนี้
อืม
ถ้าเลขตัวเก่าคอยเลยบอกว่าปูที่บอกที่พกเมื่อกี้ไหนบอก
ค่ะ
อ๋อ
กูก็ว่าเลขเก่า
อืมอืม
อันเข้าอยู่กับเพื่อนมียิ่ง
อืม
อยู่กับมิ่งสองคนแต่อยู่เนี่ย
อืม
เมียอยู่เพื่อนเก่ากับเมียเก่าอันนั้นกับอันนั้น
อืม
เมียเก่าห้องกับอันเพื่อนเก่า
อืม
คอยคือว่าโอ้ยเรื่องของเลขเก่า
อืมเลขสิก็
ถ้าเพราะคอยมาสอบถามเขาว่า
อืม
อันเลขเก่ามันมีอย่างแน่
จ้ะ
เขาก็ให้เขาฟังว่า มีอย่างเนาะเขาก็จริงเนาะ
จ้ะ
ที่มันออก
37 38นี่บ่ปู่ฮึ71
ที่มันออกเลย71ไปนะเลยออกกัน67 761เลยขึ้นไปอีกอะมีอย่างอีกเหรอ9หวัง95 9หยัง
95
ที่มันออกเลยขึ้นไปอีกสองงวดนะงวดนี้งวดหน้านะ
อืม อืม
ในงวดสองงวดนะไม่ยังถึงกับว่า
ลืมแล้วปู่ลืมคือกัน
จำบ่ได้
ขณะ แต่ว่าอัน คอยบอกให้ทีมพี่อันนี้นี่ เขามาเมื่อวานเนี่ย
อืม
แต่ว่า คอยได้แล้วเลขคอยพิสูจน์แล้วคอยได้แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาก็เขียนมาเมื่อวานเนี่ยนี่ว่า ดาวสกายได้ยังวะ
อืมจัก อืมเขาจะเขียนให้ไว้ใส่ละปู่
แต่ว่าคอยหาก่อน
อ๋อ
มันจะเขียน จะอยู่ใส่นอกจะเขียน ฮะ เมื่อก่อนยังไงก็วางไม่ได้
อยากโทรมาทำบุญทำหยังน้ำปู่
บอกอัน
หาอยาก สร้างห้องน้ำห้องในน้ำปู่
บอกอัน เทพของร่างถวยเลยเขาจะได้เนี่ยเออนี่
ค่ะ แต่ตัว
นี่ธกส
ตัวนี้ ตัวนี้ก็จดไว้ได้นี่แต่ว่าจดแยกออกมาเพราะว่าตัวนี้มันสิลงช่องบ่ได้
ธกสนี่ ธกส
ค่ะ
แต่ว่า
จดไว้นะคะมีผู้โทรถาม
ธกส เพิ่นอยากเฮ็ดหมองร่างถวยเถอะ
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นรัฐมาบ่มีหมองร่างถวย
ค่ะปู่
เป็นรัฐมาเนี่ย50 60ปีแล้ว
ค่ะ
อันฝนตกกับผู้หนึงถือขนม
อืม
ผู้หนึงกำลังหัวไฟแล้วอีต้นเขาตัวนี้ล่ะวะ
ค่ะ
เพราะว่า มันคือ เฮาบ่อยู่แต่เก่าเขาบ่เฮ็ดแต่เทื่อเนาะเฮามาหาเฮาจะใกล้เนาะ
ค่ะ
ไม่เป็นไร นี่ คอยก็ให้ซอยแน่
ค่ะ
แต่ว่า มันเถื่อมันไหนเนาะสั่งไว้เนาะ
ค่ะปู่
วัดว่าอารามสั่งไว้เนาะ
ค่ะ
วัดว่าอาราม มันเป็นของไผ่ของส่วนร่วม ของส่วนร่วม เขาสั่งไว้ มาเขาเก็บไว้เพื่อผ่านมาเลย
ค่ะเอาปู่เก็บไว้นี่จดไว้แล้ว ค่ะ
อันนี้แต่ว่า ข่อยมาได้ที่เด็ดเมื่อคืน
อืมเป็นจั่งใดปู่
ข่อยมาได้ที่เด็ดเมื่อคืนนี่
อืม
ไม่อ๋อคน ล่างของน้ำอยู่ของคุณนะของส้วม
ค่ะ ค่ะ
ของคนล่างของส้วมอยู่ห้องนั้น
ค่ะ
คนล่างของส้วมอยู่ห้องนั้น ไปที่น้อยสองคนเดี๋ยวข้าล่างของน้ำเหรอ
อืม
ข่อยเลยโอ้ยเด็กนี่เขาว่า ให้ข่อยตีเลย
อืม
ให้ข่อยตี45 46 47หมดเท่านี้ให้
อืม
ข่อยตีวะ
ค่ะ
ไม่ออกอ่ะไม่ออกนะล่างของน้ำของส้วมก็นี่น้อยสองคนนี่น้อยมันสิบังเขาว่า
อืม อืม
เขาก็เลยตี45 46 47มันเคยเป็น
อ๋อ
ครับที่ว่าฝันเห็นว่าเมียเก่าอยู่เฮือนหลังเก่าน่ะ
อืม
อันนี้ละ9495
ค่ะอืม
นี่ละ 9495ที่แต่ว่าให้คอยพิเคราะห์อีกคืนหนึ่งสองคืนก่อน
ค่ะค่อยสิมาเอารอบฟันธงเนาะปู่เนาะ
ให้พิเคราะห์อีกก่อน
อืม
ให้พิเคราะห์แต่ว่า มันเถื่อก็ เพราะว่าอันนี้เขาก็แปลกใจเพราะว่ามันมาพลาดเขาก็เลยเขาวิชาตั้งแต่วันที่16 วันที่16คืนวันที่16อ่ะเขาเลยก็เลยฝันเห็นน้อยสามคนข้านต่อแตะต่อแตะต่อแตะนะ
อืม ค่ะ
ข้านน้ำก้นแม่ตัวข้านประหันหนึ่งสุดคือกันไปนะ
อืม
คือกับเลข3ละเมื่อข้างกลางมันอยู่จังหน่อยนะ
ค่ะ
ข้านมา มันคือเลข3เขาคือว่า นิดหน่อยยุ่งหนาสามคน ครับเฮา371 38เขาตีเป็นสั้นนะตีก็คือหมู่ตัว
ค่ะ
ก็ตีมันคือหมู่แล้วก็มาฝันเห็นเมียเก่านั่นล่ะ
อืม
พอมันเคยเป็นเนี่ย
ค่ะ
เก่าหาเก่ามันเคยเป็นเนี่ยอัน
โอ้ค่ะ
นี้เก่านะเมียเก่าเพราะว่าเขาก็เฒ่าแล้วเป็นผู้เฒ่าได้
ค่ะ
ครับผู้เฒ่าได้ครับที่มียิ่งย่างน้ำหนาเฮาก็ย่างน้ำหนา
อืม
เฮาเป็นเข้าก็เป็นได้บางที
ค่ะอืม
นั่นแหละ คอยพี่เขาคนหนึ่งจะขึ้นสองขึ้นเงินคอยก็อยากได้อันนี้ละอยากได้ห้องน้ำคอยนี่ละ
อืม ค่ะได้บนล่างถ้วยเนาะปู่เนาะ
อยากได้ห้องน้ำเพราะว่า ท่านไม่ค่อยมีหมองน้ำหัวที่เคยอยากได้โยมนะ
ค่ะ
เรียนประกอบตรงเที่ยวกรุงไทยกับมีแตะโควิดเขาก็ลำบากเนาะอีตนเขา
ค่ะ
ไม่ได้ลงมาหาเขาอยู่ ตนเขาอยู่ เอาแต่ว่า ข้อยก็มั่นใจอยู่เลยก็มั่นใจว่า45 46 47ก็ตีที่ว่าไม่ออกตอนใกล้สิแจ้งนะวะ ไม่ออกคนล่างของน้ำของคุณเลยนะครับ นี่ละมันก็เลยเป็นได้45 46 47เนี่ยเป็นได้ เพราะ ที่ถ้าเบิ่งอีก 3-4 มื้อ มันจะพิสูจน์เบิ่ง เพราะเมื่อกี้ก็บ่ได้นะเจ้าเนาะ เมื่อเนาะ
ค่ะปู่
ให้ได้งวดนี้ละ
สาธุ
ให้งวดนี้ละให้งวดนี้ละ บางคนใจบุญใจกุศลได้คือแบบข่อยนี่ แต่ก่อนข่อยอยู่อ่างเงินเลยข่อยอยู่กรุงเทพฯไปบิณฑบาตน่ะ โอ้วันพระวันอันนี้พระได้เงินใส่อยู่ไหมวันพระมันปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
เอาปีใหม่
ปู่หลายๆเด
ให้อยู่ดี้มีแห้งโชคให้หมานเด้อมีความสุขความเรื่อนเจ็บใจไก่มีเด้อ
อค่ะสาธุสา
สาธุอาจารย์
สาธุค่ะปู่ค่ะ
มาหาปู่ใหม่ โชคให้หมานนะ ให้ร่ำให้รวย
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่ป๋องนะคะพี่น้องหรือว่าปู่ เฒ่านะคะพี่น้องค่ะผู้เดียวกันนะคะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งกับ ฝันดีเนาะค่ะปู่เพิ่นก็ฝันดีคักเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อค่ะก่อนสิจบคลิปเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆจากปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิมี371แล้วก็374แล้วก็47 48เนาะค่ะพี่น้องตัวกัน71 81เด้อค่ะพี่น้องตัวเน้นคือ48กับ371แล้วก็71เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาตัวใดขีดเส้นใต้สองเส้นนี่แสดงว่าเน้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์หรือว่าพิจารณาเบื้องก่อนเนาะค่ะก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องการลงทุนมีการเสี่ยงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก่อนนะคะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะเอาไปพิจารณาหรือว่าวิเคราะห์เบื้องก่อนเนาะค่ะถ้าเฮามักเฮาก็ค่อยหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะทางช่องสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ